ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit ทอล์กที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยาคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพันศิษย์วิชยาคุปนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวกันในเกม basketball NBA ที่ผมจะไปบรรยายเองในเกมเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ น่าดูแค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ ไม่ได้พากนานคิดถึงจังเลย วันนี้เลยมาซัดกันเต็มๆเลยนะครับ มาเปิดเกมแรกของฤดูกาลที่ได้พากย์ ก็ไปพากย์ในเกมของทีมที่ตัวเองเชียร์ด้วยนะครับ utah jazz ครับจะพบกับ phonix suns ดูแล้วมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปว่ากันเลยนะครับ utah jazz นะครับกับทางด้านของ phonix suns เนี่ยผ่านมาแล้วทีมละสองเกมนะครับ พวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งกันมานะครับ ขอเริ่มต้นจากทีมตัวเต็งที่สูงกว่าอย่าง phonix suns หน่อยนะครับ พวกเขาเริ่มต้นด้วยการชนะ Golden State Warriors นะครับแล้วก็แพ้ให้กับ แอล เอ Lakers แน่นอนว่าปีนี้ถือว่ามาดีมากๆนะครับ เพราะว่ามาในฐานะทีม Big Three เลยนะครับ Big Three ของพวกเขานะครับจะมี kevin durant แล้วก็ bradley beal มาผสมโรงกับทางด้านของ davin booker นะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาสองเกม ภาพ Big Three ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเนื่องจากว่า bradley beal เนี่ยยังมีอาการเจ็บหลังนะครับขณะที่ davin booker เจ็บเท้านะครับคนแรกอย่างบิลเนี่ยไม่ได้เล่นแน่นอนแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ส่วน booker เจ็บเท้าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าขึ้นเป็น day by day นะครับดังนั้น kevin durant แบกเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งสองเกมที่ผ่านมาเฉลี่ยอยู่ ยี่สิบแปด แต้มถือว่าดีมากๆนะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวที่เล่นเกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นยูตะวาตานาเบะหรือว่าเกรซันอาร์เลนโดยมีทางด้านของริกอร์ดอนแล้วก็ยูซุฟเนอร์กิชนะครับเป็นตัวคอยตุ้ยวงในกับยิงวงนอกภายใต้การทำงานของแฟรงค์โวเกิลที่เคยพาเลเกอร์สเป็นแชมป์มาแล้วครับขณะที่ utah jazz นะครับทีมขวัญใจของผมเองนะฮะหลังจากที่ไปทำคลิปเรื่องของเสื้อไมเคิลจอร์แดนมาแล้วเนี่ยตอนนี้ผลงานของพวกเขานะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับโดยแพ้ให้กับซาคราเมนโตคิงส์แล้วก็ชนะทางด้านของ แอล เอ Clippers มาในเกมล่าสุดนะครับสำหรับแจ๊สเนี่ยลืมภาพเดิมๆไปเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นทีมที่ยกกระบี่มาใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับภายใต้การทำงานของโค้ชหนุ่มอายุเพียงแค่ สามสิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือวิลฮาร์ดี้วิลฮาร์ดี้เป็นใครโปรไฟล์ในเรื่องของการเป็นนักกีฬา basketball มีไม่เยอะเลยนะครับ แต่ทางด้าน ไอ คิว basketball เนี่ยสูงมากๆนะครับ เป็นที่ยอมรับโดยคนที่เห็นแววนั่นก็คือโค้ชป๊อปนะครับเกรกโปโปวิชเนี่ยมองว่าเด็กคนนี้โอ้โหมีความโดดเด่นในเรื่องของการเข้าใจเกม แล้วก็ออกแบบการเล่นนะครับ ดังนั้นเขาจึงได้รับโอกาสที่ดี แม้ว่าจะพิสูจน์ตัวเองในฐานะเป็นการเป็นผู้ช่วยโค้ชมาไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับ ปีนี้utah jazz ดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนกันมา หนึ่ง ปีเต็มๆ ตัวเดิมๆยังมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ เก๋าที่สุด ดังที่สุด ชื่อเสียงดีที่สุดก็คงเป็น jordan clarkson นะครับสำรองยอดเยี่ยมผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์คนนี้แหละครับ ปีนี้ขยับขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ยืน point guard ตัวแรกเลย ขณะที่ตัว shooting guard เนี่ยก็ถือว่ายังต้องหาอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยว่าจะใครจะเป็นตัวหลักเป็นโคลินเซ็กตันไหมแต่ว่าเซ็กตันเนี่ยเริ่มต้นในฐานะตัวสำรองเหมือนกันนะครับในฐานะคู่การ์ดแต่ไฮไลท์ไปอยู่ที่ forward ครับ เพราะว่า forward ของพวกเขาเนี่ยผิวขาวนะครับเจ็ดฟุตทั้ง สอง คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอลเกอร์เคสเลอร์นะครับ เด็กดาวรุ่งที่ติดทีม rookie ยอดเยี่ยมปีที่แล้วด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนก็คือลอรี่มาร์คคาเนนนะครับ ซึ่งผลงานดีมาก ๆ ในการชิงแชมป์โลก และในเกมล่าสุดที่พบกับคลิปเปอร์สทำถึง สามสิบห้า คะแนน ว่าไปแล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยจะเป็นการพบกันของบาสระบบครับ พบกับบาสที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ถ้าเกิดคุณชอบบาสระบบโปรดเชียร์ utah jazz โปรดให้กำลังใจ utah jazz นะครับ เพราะทีมลงตัวมากๆกว่าจะยิงกันได้ หรือว่ามีระเบียบมีวิธีการเข้าทำที่สวยงามนะครับ ถ้าเบียดอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าเจอตัวเก่าอาจจะสู้ไม่ไหว แต่ถ้า phonix suns พรุ่งนี้มีแค่ kevin durant คนเดียว และสำรองเป็นเหมือนกับเกมที่พบกับเลเกอร์สก็ใช่ว่าจะผ่านง่ายๆ แต่ทว่าถ้ามี booker มาดวลมายืนลงคู่กับทางด้านของ kevin durant utah jazz อาการหนักแน่นะครับ ยังไงพรุ่งนี้ไปติดตามกันนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร ระหว่าง utah jazz แล้วก็ phonix suns นะครับ แต่ที่แน่ๆ ไปเจอกันนะครับ หน้าจอ true visions นะครับ เจอกับผมเองครับ พันสิทธิ์วิชยาคุปนะครับ จะลงคู่กับคุณเอวัชรินทร์จตุชัยนะครับ จะเป็นซัน หรือจะเป็นยูทาห์ ดูกันพรุ่งนี้นะครับจำหน้าไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันกับผมนะครับพันสิทธิ์พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงมากๆเลยฮะ ไปลุย
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ